รายงานสถานการณ์พายุดีเปรสชันวิภาและผลกระทบต่อประเทศไทย ณ วันที่ 23 กรกฎาคม 2568 บทสรุปสำหรับผู้บริหาร ณ วันที่ 23 กรกฎาคม 2568 พายุโซนร้อนวิภาได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว โดยข้อมูลล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาเมื่อเวลา 04.00 น. ของวันนี้ ระบุว่าศูนย์กลางของพายุปกคลุมบริเวณแขวงเชียงขวางประเทศลาว ซึ่งอยู่ห่างจากจังหวัดน่านไปทางทิศตะวันออกประมาณ 180 กิโลเมตร แม้พายุจะอ่อนกำลังลง แต่ด้วยอิทธิพลต่อเนื่องของพายุและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ทำให้ประเทศไทยยังคงเผชิญกับสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างกว้างขวางทั่วทุกภาค โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และบางส่วนของภาคใต้ สถานการณ์นี้คาดว่าจะยังคงอยู่ไปจนถึงวันที่ 24 กรกฎาคม 2568 ผลกระทบที่สำคัญจากฝนที่ตกหนักและต่อเนื่อง คือความเสี่ยงสูงที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่ม โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหล และพื้นที่ลุ่มต่ำ นอกจากนี้ บริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนยังคงมีคลื่นลมแรง คลื่นสูง 2-4 เมตร และอาจสูงกว่า 4 เมตรในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อการเดินเรือ โดยเฉพาะเรือเล็กที่ถูกห้ามออกจากฝั่งโดยเด็ดขาด สถานการณ์น้ำป่าไหลหลากที่เกิดขึ้นจริงในอำเภอปง จังหวัดพะเยา เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของผลกระทบที่กำลังเกิดขึ้น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงเร่งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวัง ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด และเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
สถานะล่าสุดของพายุวิภา ณ วันที่ 23 กรกฎาคม 2568 พายุวิภาได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานะอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายวันที่ผ่านมา โดยเมื่อเวลา 00 นาฬิกาของวันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 พายุโซนร้อนวิภาได้อ่อนกำลังลงอย่างเป็นทางการ เป็นพายุดีเพรสชัน ซึ่งถือเป็นการลดระดับความรุนแรงลงอย่างมีนัยสำคัญ จากสถานะพายุโซนร้อน และพายุโซนร้อนกำลังแรงในวันก่อนหน้า ข้อมูลนี้ได้รับการยืนยันจากประกาศฉบับที่ 14 ของกรมอุตุนิยมวิทยา และสอดคล้องกับรายงานข่าวที่อ้างอิงข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา การอ่อนกำลังของพายุวิภาเป็นไปตามแนวโน้มที่คาดการณ์ไว้สำหรับพายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนตัวเข้าสู่แผ่นดิน พายุลูกนี้เดิมถูกติดตามโดยศูนย์เตือนภัยไต้ฝุ่นร่วม JTW ในชื่อไต้ฝุ่น 09W วิภา เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม หลังจากนั้นได้เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ในฐานะพายุโซนร้อนกำลังแรงเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ก่อนจะเคลื่อนเข้าสู่อ่าวตังเกีย และขึ้นฝั่งที่จังหวัดท้ายบิน ประเทศเวียดนาม ในฐานะพายุโซนร้อนเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม การเคลื่อนตัวอย่างต่อเนื่องเข้าสู่แผ่นดินทำให้พายุสูญเสียแหล่งพลังงานหลักจากน้ำทะเลอุ่น และเผชิญกับแรงเสียดทานจากพื้นผิวบก ส่งผลให้ความรุนแรงของลมลดลงตามลำดับ การทำความเข้าใจวงจรชีวิตของพายุเช่นนี้ ช่วยอธิบายได้ว่า เหตุใดพายุจึงอ่อนกำลังลง แต่ยังคงส่งผลกระทบในด้านอื่น ๆ อย่างต่อเนื่อง
ณ เวลา 04.00 น. ของวันที่ 23 กรกฎาคม ศูนย์กลางของพายุดีเพรสชันวิภา ปกคลุมบริเวณแขวงเชียงขวางประเทศลาว โดยมีพิกัดอยู่ที่ละติจูดประมาณ 19.5 องศาเหนือ และลองจิจูด 103.0 องศาตะวันออก ตำแหน่งนี้ทำให้พายุอยู่ห่างจากจังหวัดน่านไปทางทิศตะวันออกประมาณ 180 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าอยู่ใกล้กับภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยโดยตรง ตำแหน่งดังกล่าวสอดคล้องกับการคาดการณ์จากศูนย์อุตุนิยมวิทยา และอุทกวิทยาแห่งชาติเวียดนาม NCHMF ซึ่งระบุว่าศูนย์กลางของพายุวิภา จะอยู่เหนือแผ่นดินใหญ่ของสปป.ลาวตอนบน ประมาณ 19.7 องศาเหนือ และ 104.3 องศาตะวันออก และจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำภายในเวลา 10.00 น. ของวันที่ 23 กรกฎาคม ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางของพายุดีเพรสชันอยู่ที่ประมาณ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งบ่งชี้ถึงการเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง เข้าใกล้พื้นที่ของประเทศไทย
ผลกระทบต่อประเทศไทยเกี่ยวกับสถานการณ์ฝนตกหนักถึงหนักมาก แม้พายุวิภาจะอ่อนกำลังลงและเคลื่อนตัวเข้าสู่แผ่นดิน แต่ประเทศไทยยังคงได้รับอิทธิพลอย่างมากจากระบบนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพายุดีเพรสชันวิภาเคลื่อนตัวเข้าใกล้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมากอย่างกว้างขวางทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 24 กรกฎาคม 2568 สาเหตุสำคัญที่ทำให้ฝนยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่อง แม้พายุจะอ่อนกำลังลงแล้ว คือการที่พายุยังคงดึงมวลอากาศชื้นหนาแน่นเข้าสู่ประเทศไทยอย่างไม่หยุดยั้ง การไหลเวียนของอากาศชื้นจำนวนมากนี้ ประกอบกับกำลังของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอยู่แล้ว ทำให้เกิดการยกตัวของอากาศ และก่อให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ นี่แสดงให้เห็นว่า ภัยธรรมชาติไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความรุนแรงของลมจากพายุโดยตรงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงผลกระทบจากปริมาณน้ำฝนที่สะสม และกลไกทางอุตุนิยมวิทยาในระดับภูมิภาค เช่น อิทธิพลของมรสุม ซึ่งเป็นปัจจัยหลักที่ขับเคลื่อนสถานการณ์ฝนตกหนักและยาวนานในปัจจุบัน กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนภัยฝนตกหนักถึงหนักมากสำหรับหลายจังหวัดทั่วประเทศ ในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 กรกฎาคม 2568 โดยมีรายละเอียดดังนี้ ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี รวมถึงจังหวัดเลย หนองบัวลำภู นครราชสีมา ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ ยโสธร และร้อยเอ็ด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ นอกจากนี้ ชายฝั่งตะวันตกของภาคใต้ เช่น ระนองและพังงา ยังคงต้องเฝ้าระวังผลกระทบจากมรสุม กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละ 70 ของพื้นที่ ซึ่งบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้สูง ที่จะมีฝนตกในพื้นที่เมืองและปริมณฑล แม้จะอยู่นอกเขตที่มีฝนตกหนักที่สุด
ความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ ปริมาณฝนที่ตกหนักและต่อเนื่อง ได้เพิ่มความเสี่ยงอย่างมาก ต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่มีลักษณะทางกายภาพที่เอื้อต่อการเกิดภัย เช่น บริเวณลาดเชิงเขา ใกล้ลำน้ำ และพื้นที่ลุ่มต่ำ เนื่องจากดินอาจอิ่มตัวด้วยน้ำจนไม่สามารถดูดซับน้ำฝนเพิ่มเติมได้อีก นอกจากนี้ด้วยความชื้นในดินที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มในพื้นที่ภูเขาและเนินสูง ซึ่งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อชุมชนที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว ผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวได้ปรากฏให้เห็นแล้วในวันที่ 23 กรกฎาคม โดยมีรายงานสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่อำเภอปง จังหวัดพะเยา มวลน้ำป่าได้หลากลงมาจากต้นน้ำดอยผาช้าง และพื้นที่บ้านสันติสุข ไหลบ่าเข้าสู่ลำน้ำควรอย่างรวดเร็ว จนทะลักเข้าท่วมพื้นที่เขตเทศบาลตำบลปง ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ทำให้ประชาชนต้องเร่งขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง และเตรียมพร้อมสำหรับการอพยพ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าคำเตือนเกี่ยวกับน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากกำลังกลายเป็นเหตุการณ์จริงที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างเร่งด่วน
สถานการณ์คลื่นลมในทะเล สถานการณ์คลื่นลมในทะเล ยังคงเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด แม้พายุจะอ่อนกำลังลง และเคลื่อนตัวเข้าสู่แผ่นดินแล้ว แต่ด้วยอิทธิพลของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง ยังคงส่งผลให้ทะเลมีคลื่นลมแรงในหลายพื้นที่ บริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูง 2-4 เมตร และในบางจุดที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงเกิน 4 เมตร ซึ่งเป็นสภาพที่อันตรายอย่างยิ่ง
อ่าวไทยตอนบนก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน โดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นอาจสูงเกิน 3-4 เมตร ด้วยสภาพคลื่นลมที่รุนแรงเช่นนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกคำเตือนอย่างเด็ดขาด ให้เรือเล็กในบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยตอนบน งดออกจากฝั่งโดยเด็ดขาด เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในการเดินเรือ การที่คลื่นลมยังคงแรงแม้พายุจะอ่อนกำลังลงและเคลื่อนเข้าสู่แผ่นดิน เน้นย้ำให้เห็นถึงอิทธิพลที่ต่อเนื่อง และเป็นอิสระของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงภัยธรรมชาติ สามารถเกิดจากระบบสภาพอากาศที่ซับซ้อนหลายระบบที่ทำงานร่วมกัน ไม่ใช่เพียงแค่จากเส้นทางโดยตรงของพายุเท่านั้น
คำแนะนำและการเฝ้าระวังเพื่อความปลอดภัยของประชาชน ในสถานการณ์สภาพอากาศที่ยังคงรุนแรงนี้ จึงมีคำแนะนำและการเฝ้าระวังดังต่อไปนี้ การเตรียมความพร้อมของประชาชน ประชาชนในทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ที่ระบุว่ามีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่ม ควรเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ ควรจัดเก็บสิ่งของมีค่าขึ้นที่สูง เตรียมชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินที่จำเป็น รวมถึงเอกสารสำคัญ อาหาร น้ำดื่ม และยารักษาโรค และเตรียมความพร้อมสำหรับการอพยพ หากมีการประกาศจากหน่วยงานท้องถิ่น การติดตามประกาศอย่างเป็นทางการ สิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือการติดตามประกาศและคำเตือนล่าสุด จากกรมอุตุนิยมวิทยา และหน่วยงานราชการท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด ข้อมูลเหล่านี้จะให้รายละเอียดที่ทันสมัยที่สุด เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของพายุ ความรุนแรงของฝน และคำเตือนเฉพาะสำหรับพื้นที่ของตน ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว หลีกเลี่ยงพื้นที่อันตราย ประชาชนควรงดเว้นการเดินทางเข้าสู่พื้นที่น้ำท่วม พื้นที่ลาดชัน หรือบริเวณใกล้เคียงกับลำน้ำที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยวในช่วง และหลังฝนตกหนักทันที การขับขี่ผ่านถนนที่มีน้ำท่วมขัง ควรหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาด เนื่องจากระดับน้ำและกระแสน้ำอาจรุนแรงและคาดเดาได้ยาก
ตารางสรุปจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ตารางด้านล่างนี้รวบรวมข้อมูลจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ 23-24 กรกฎาคม 2568 เพื่อให้ประชาชนสามารถตรวจสอบข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและครอบคลุม ภาคหรือ Region จังหวัดที่ได้รับผลกระทบหรือ Affected Provinces ข้อมูลจากหรือ Source Snippet IDs ภาคเหนือหรือ Northern แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือ North Eastern หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี เลย หนองบัวลำภู นครราชสีมา ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ ยโสธร ร้อยเอ็ด ภาคกลางหรือเซ็นทรัล นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ภาคตะวันออกหรืออีสเทิร์น นครนายก จันทบุรี ตราด ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง ภาคใต้หรือเซาเทิร์น เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง พังงา กรุงเทพมหานครและปริมณฑล หรือ Bangkok and Vicinity กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่
หมายเหตุ ตารางข้างต้น ได้รวบรวมข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงต่างๆ ที่อ้างอิงกรมอุตุนิยมวิทยา และรายงานข่าวในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 กรกฎาคม เพื่อให้ครอบคลุมจังหวัดที่อาจได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึง โดยข้อมูลหลักสำหรับวันที่ 23 กรกฎาคม มาจากประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 14 และเสริมด้วยข้อมูลจากประกาศและรายงานอื่นๆ เพื่อให้ครอบคลุมตลอดช่วง 2 วัน
พยากรณ์ประจำวันแบบอินโฟกราฟิก 23 กรกฎาคม 2568 ลักษณะอากาศทั่วไป 23 กรกฎาคม 2568 พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง กับมีลมแรง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก หนองคาย และบึงกาฬ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่ม ทั้งนี้ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีร่องมรสุมพาดผ่าน ประเทศเมียนมาตอนบน และประเทศลาวตอนบน ในขณะที่พายุโซนร้อนวิภา ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว บริเวณแขวงเชียงขวาง ประเทศลาว และจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไป
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังแรง โดยมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง ออกประกาศ 23 กรกฎาคม 2568 พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ กับมีลมแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีลมแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด 22-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีลมแรงและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีลมแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 36 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 2 ถึง 3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1 ถึง 2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ กับมีลมแรง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง และพังงา อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 ถึง 34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20 ถึง 45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2 ถึง 4 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 2 ถึง 3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร
กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25 ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศ 23 กรกฎาคม 2568
พายุวิภาอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้ว แต่ยังคงส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านฝนตกหนักถึงหนักมาก และคลื่นลมแรงในทะเล ผลกระทบหลัก ฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และบางส่วนของภาคใต้ ความเสี่ยงสูงต่อการเกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และดินถล่ม คลื่นลมแรงในทะเลอันดามันและอ่าวไทย ทำให้เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง คำแนะนำ ประชาชนควรเพิ่มความระมัดระวัง และเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉิน ติดตามประกาศและคำเตือนล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยา และหน่วยงานราชการท้องถิ่น หลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม และพื้นที่ลาดชัน กดติดตามเพื่อรับข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์พายุ และสภาพอากาศในประเทศไทย